ก็แกหวัดไปเรียนผู้ชม YouTube กันด้วยนะครับผมนะในวันนี้เนี่ยเราก็กลับกันมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Garten of Banban ภาค 6 กันใน part สุดท้ายนะครับผมนะเย่ในตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นตอนจบของภาค 6 ของเกม Garten of Banban แล้วนั่นเองนะหลังจากใน part ก่อนเนี่ยคือค่อนข้างเดือดมากนะครับผมนะคือแบบไปตกไอ้นกนั่นมาเนี่ยโอ้โหคือแบบโคตรเดือดดินเชียงเลยนะ มาสำหรับ part นี้เนี่ยจะเป็น part สุดท้ายนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เก็บทุกปุ่มไปกดสวิตช์ทุกอย่างเนี่ยแต่ตอนนี้ก็คือเป็นสีเขียวหมดแล้วนะครับผมนะ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถเข้าไปเพื่อที่จะเอาคาถาของราชินี
When I couldn't find the switch on my floor, I headed back.
เอา
Figured I'd get lost trying to find you.
อ๋อฮะ
But you did it! We can now put an end to this chaos.
Hold on. First, I need to do something. I don't think you'll have naughty ones to worry about soon.
โอเค แล้วบานบานแกจะไปไหนเนี่ยปึ๊บเอ้าบานบานช่วยแนบแนบออกมาเหรอ เอ้ยจะดีเหรอเนี่ย พอดี จะทำอะไรนะแนบแนบโอ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้ He's gone
Let's get this over with.
โอเค ทำไมต้องปล่อยแนบแนบไปด้วยวะไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมแต่เอาเป็นว่าจะแนบแนบเข้าไปแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มมาต่อดีกว่านะครับผมนะไป การเอาคาถาเพื่อช่วยราชินี ปึ๊บโอ้โห ห้องแม่งให้ความรู้สึกเหมือนภาคสี่มากเลยนะครับผมนะ โอเคตอนนี้เราก็เดินมากับอีกสหายสองคนนะครับผมนะอิทาดิโก้มึงเดินเร็วมากมึงน่าจะรอเพื่อนหน่อยก็ดีนะเพื่อน แม่งเดินแบบนำหน้าไปเลยอะ อะไรยังไงดีคู่โห มายืนประกบกูเลย โอเค
Didn't think I'd be seeing this room again this soon. The surgeon is supposed to be in here protecting the scepter. Where'd he go? I doubt he was caught by the naughty ones. Everything would be in shambles if he was.
Well, we can only look for him if we have the scepter.
ไงอะ อาจจะต้องให้เราสำรวจรอบห้องหรือเปล่านะอันนี้คืออะไรเนี่ย recharge กดทำไมวะ What
It seems eerily simple to just click the eject button. Are we sure we want to press it?
อ๋อ What
No!
นับนับ
Nab Nab!
นับไม่ไม่โอ้ยโอ้เอ้ยนับนับทำอะไรเนี่ย โอ้ What อ่ะอ่ะอ่ะ แม่งเปิดเฉย โอเคมึงทำดีมากเพื่อน Good job bro เฮ้ยนี่ไงคาถามาแล้วอุ้ย โอ
The scepter!
้
It's missing a piece.
โอ้
That's not good.
ทำไมอะ What มีใครมาไหมเนี่ย ยังไงต่ออะ โอ้ย ไม่ไม่ oh no
So, this is where the key to my prison was stored away. Impressive work. All switches activated, the big door opened, and the treasure ready to be plundered.
แย่แล้ว
I fear this is the part where I come in and take all of your hard work for myself.
โอ้
I can sense I'm not the only one in this room that's good at this. Consider it a small part of the payback for what was done to me. Plus, I need to make sure history doesn't repeat itself.
โอ้
We had no choice! They were going to destroy us all!
You did have a choice, and you chose wrong. Where are the sheriff and the surgeon? Surely me coming in here and taking the scepter wasn't part of your grand plan.
I don't know where they are.
I'll tell you, they are hiding like the cowards you all are. But I'll find them and all will pay. Seems the scepter is incomplete too. Are you going to tell me where the missing piece is, or am I going to have to eat your pet kitty?
You won't be doing any of that. Forget what happened between us before. You know you've always been my friend. But what are friends for if not for times like these?
What ทำไรอะบันบันไปแตะอะไรยังไงอุ้ยเอ้าเอ้าทำไร What? Oh What? Oh my god ก็ทำอะไรเนี่ยบันบันโอเคไปบันบันจะทำไปเพื่อแต่อันนั้นนะครับผมนะให้แนบแนบเปลี่ยนร่างแล้วก็สู้กับเจนนี่จัดการมาเลยแนบแนบจัดการมันอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเค
Run!
วิ่งวิ่งไปไหนอ๋อวิ่งไปช่วยเหรอโอเคโอเควิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งออกวิ่งไปทางนี้แล้วก็ทาโอ้ไม่โอเคไปอีกรอบแล้วครับผมนะอ๋อไอ้ลูกอันนี้นี่เองเมื่อกี้ผมนึกว่าอะไรก็คือไอ้พวกลูก
Run!
Naughty One หรือไอ้พวกซุกซนไอ้พวกซุกซนไอ้พวกซุกซนมาฆ่าเราโอ้โหเมื่อกี้ผมนึกว่าเป็นไอ้นั้นนะเป็นแนบแนบที่มาฆ่าเราแต่ไม่ใช่ครับผมนะเป็นไอ้พวกซุกซนวิ่งวิ่งไม่เป็นไรตอนนี้เรามีคนปิดหน้าปิดหลังให้อยู่นะครับผมนะตอนนี้เราอยู่ตรงกลางน่าจะ safe สุดเพียงแค่เราวิ่งตามบิเทลกิโก้ไปเราก็น่าจะปลอดภัยไม่น่ามีอะไรน่าเสียหายวิ่งไปวิ่งไปแต่ไม่ค่อยมีอะไรเลยอะรู้สึกเหมือนแค่เราวิ่งหนีอย่างเดียวน่าจะรอดนะครับผมนะอยากหันหลังไปดูนะแต่ว่าแบบมันคุ้มหรือเปล่าจื้อผ่านหลังหน่อยปึ๊บโอเคโอเคโอเคปึ๊บแล้วยังไงต่อเอาไอ้ติดติดติด
I don't think I could go.
เอาไหมอะ
What? What do you mean?
หมายความว่ายังไงอะบิเทลกิโก้
You wouldn't understand. They appreciate my jokes.
Who's they?
ใครอะ
This is my one chance to have an audience, and I am going to take it!
ไม่อย่า
Goodbye!
ไม่มึงจะไปทำไมเอ้า แย่แล้วเราเขาไปต่อนะครับผมนะปล่อยพี่แกเข้าไปนะ เออ ไป ไป โอ้ ไป ยังไงต่อดี รออะไรอะ มา เร็ว มาที่บานบาน โอ้
And this is where they realized that everything they have worked so hard for was all for nothing. Both of you will be a fine addition to my army. Together and under my command, we will finish what the Queen couldn't.
I'll hold them off.
ไม่นะ
Look for the surgeon.
ทำไม ไม่ไปด้วยกันสิปันปันบันบันเอา ไม่นะ ปันปัน โอ้ย เป็นการปิดฉากภาค6ที่ค่อนข้างน่าห่อเหี่ยวใจมากเลยนะครับผมนะ โอ้โหคือแบบคราวนี้คือแบบ พอจะภาค6ปุ๊บเราโดดเดี่ยวแล้วนะครับผมนะตอนนี้คือเราไม่เหลือใครแบบจริงๆแล้วเพราะเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็คือว่าเหมือนทุกคนจะถูกไอ้ Naughty One หรือว่าพวกซุกซนเนี่ยเปลี่ยนเป็นอันนั้นอีกฝั่งแล้วนะครับผมนะคือแบบถูกไอ้ Naughty One เล่นงานแล้วก็ถูกย้ายไปอีกฝั่งแล้วนะครับผมนะซึ่งตอนนั้นอ่ะมันเหลือแค่บานบานเว้ยแต่บานบานตัดสินใจที่จะไปสู้ซึ่งให้เดานะครับผมนะคือตอนนี้น่าจะไม่เหลือใครแล้วก็คือแบบบันบงบันบานน่าจะแตกแล้วนะครับผมนะ ตอนนี้ผมนึกไม่ออกเลยว่าใครที่แบบ ว่าแบบอยู่ฝ่ายเราแล้วยังเหลือรอดอ่ะ จะมีใครอยู่ว่าคือเพราะเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือแบบเหมือนถูกเปลี่ยนร่างกันหมดนะครับผมนะคือแบบ อย่าง dark เลยนะครับผมนะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตในภาคต่อไปเนี่ยเราจะต้องเจอกับอะไรกันแน่นะก็ถ้าข้อที่เห็นก็คือน่าจะเป็นในตัวหน้าปกนี่แหละนะเอาว่าเดี๋ยวเราไปตามเก็บ secret บางอย่างที่เราพลาดไปกันเลยดีกว่านะครับผมนะ โอเคแล้วกลับมาตอนนี้แล้วนะครับผมนะคือผมอยากจะแบบ เก็บฉาก jump scare ด้วยนะซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่ได้เก็บเลยมาเปิดมา
No! What are you doing?
เข้ามาเลย มา
In you go, child.
แต่มึงอยู่ไหนเนี่ยเพื่อน Where are you มาดิผมอยากโดน jump scare วะ ไม่เห็นมาเลย เอาแค่เนี้ยคุ้มมาเก็บไปเนี่ยฉาก jump scare ภาคนี้มันดูแบบธรรมดามากเลยนะครับผมนะดูไม่ค่อยคุ้มเก็บเท่าไหร่อ่ะ แล้วว่าเก็บแค่อันนี้เดียวก็พอแล้วกันคือแบบมันดูไม่ค่อยคุ้มจริงๆนะเว้ยแบบมันแค่มาแห่แล้วก็แบบแค่ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ โอเคถ้าอย่างนั้นเรากลับมาที่ตรงนี้เลยดีกว่านะครับผมนะเป็น secret อย่างแรกที่ผมพลาดไปนั่นเองเลยนะโดยเราก็ต้องมากดเรียงตามนี้เองนะครับผมนะซึ่งผมก็กดไปเกือบหมดแล้วละเหลือแค่อันสุดท้ายอยู่ตรงนู้นตรงกลางเลยจื๊บแต่ซึ่งอยากเห็นนะเวลาประตูมันเปิดเห็นปะ เฮ้ยมุมนี้เหมือนจะพอเห็นอยู่ ดูแล้วก็โดนหน่อยปึ๊บเอาผิดเหรอเอา โอเคได้แล้วนะครับผมนะซึ่งประตูนั้นก็น่าจะเปิดแล้วนั่นเองแล้วนะ ไปไหนดูซิในนี้จะมีอะไรกันแน่ โอเคโอ้โหมันมีปะเนี่ย what the fuck อ๋อมีแค่นี้ ก็คือมีแค่กระดาษข้อความเฉยๆนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวผมก็จะแปะซับไว้อีกเช่นเคยนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเราไปตามเก็บบางอย่างที่ผมพลาดต่อกันเลยดีกว่านะครับผมนะโอ้ยติดไปโอเคเรากลับมาตรงนี้อีกรอบนะครับผมนะซึ่งพอเรากลับมาตรงนี้มันก็จะมีสมุดอันนี้ใช่ไหมครับผมนะก็ยังหยิบไม่ได้เหมือนเดิมนะแต่ที่เราสนใจนั่นก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะนี่ใน part แรกที่ผมเคยถามถึงไปนะครับผมนะว่าทำไมมันเปิดไม่ได้คือมันต้องได้คีย์การ์ดสีเขียวก่อนก็คือเราต้องไปโซนสุดท้ายสุดก่อนเลยนะครับผมนะที่ไปตีกับนกยักษ์ก่อนนะถึงได้คีย์การ์ดสีเขียวมาเราทำการเปิด แล้วพอเปิดเสร็จเนี่ยเราก็จะได้คีย์การ์ดสีดำๆน้ำตาลเทาๆนั่นเองนะครับผมนะซึ่งมันจะเอาไปใช้เปิดโซนตอนไอ้เปิดโซนตรงนั้นอะไอ้โซนก่อนที่เราจะกลับมาไอ้ตรงโซนตอนที่เราสู้กับนกเสร็จอะแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่านะโอเคซึ่งมันก็คือประตูด้านซ้ายมือตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็คือหลังจากที่เราตีนกยักษ์เสร็จปุ๊บเราก็มาแก้ puzzle ตรงนี้ซึ่งประตูตรงนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้เปิดเองนะครับผมนะในตอนนี้เราก็มีคีย์การ์ดแล้วก็เปิดเลย มา แต่มืดมากขอส่องหน่อยดิไม่มีอะไรเลยโอ้โหห้องมืดจริงนะครับผมนะนี่ห้อง Secret Garden of Banban ซึ่งเจ้าตัวนี้เราก็น่าจะรู้ดีแล้วนะครับผมนะมันชื่อไอ้ดาดาดูอ่ะนะครับผมนะก็คือบอสหลักที่น่าจะเป็นหัวหอกของเจ้าหนึ่งในพวกตัวซุกซนหรือว่าเจ้านัดวันอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้วันอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ตอนนี้มีกระดาษด้วยซึ่งผมก็จะแปะซับเอาไว้ให้อีกเช่นเคยนะครับผมนะซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยว่ากระดาษอาจจะเก็บไม่ได้ครบนะครับผมนะก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆคือแบบบางอันผมก็อาจจะพลาดไปนะซึ่งถ้าเกิดตามเก็บเนี่ยผมว่ามันน่าจะเยอะแน่เลยนะครับผมนะนี่อะไรเนี่ย ไทหนึ่งจีวเนียม ไทสองก็คือกลายเป็นตัวพวกนี้เหรอไทสามสั่นบูบูคือเอาพวกนี้มาสั่นเหรอหรือเอามาปั้นรวม ไทสี่บูบูบูเอามาปั้นแล้วมันเหมือนจะแยกออกมาสองอันปะ ไทห้าหัวใจฟังเสียงสมอง ไทหกเหมือนเอาหยดน้ำซึ่งเท่าที่ผมจำได้ก็คือไอ้หยดน้ำเนี่ยมันจะสื่อถึงสารจีวเนียมอะเอาหยดน้ำมารวมกันกลายเป็นเส้น DNA หมายความว่ายังไงอะ ไม่แน่ใจเหมือนกันบางทีอาจจะเป็นการแบบสร้างตัวละครไอ้พวกเนี้ยที่มีมันสมองมากกว่าเดิมนะครับผมนะเท่าที่คิดนะไม่รู้สิหรือบางทีอาจจะสร้างที่แบบมีความใกล้เคียงกับมนุษย์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะแล้วก็เป็นว่านี่น่าจะเป็นทั้งหมดของเกม Garten of Banban แล้วนั่นเองนะครับผมนะที่ผมจะหาได้อาจจะขาดกระดาษนิดหน่อยเฮ้ยไม่ใช่ดิอย่าเพิ่งลืมเทปใช่ยังเหลือเทปอีกอันนึงดีกว่าอย่าเพิ่งจับคลิปไม่ได้เดี๋ยวไปดูเทปก่อน โอเคเรากลับมาแล้วนะครับผมนะคือใน part ก่อนเนี่ยคือเราเก็บเทปได้ใช่ไหมเป็นเทปที่3ซึ่งผมลืมดูเลยครับผมนะแม่งเกือบจะพูดปิดคลิปแล้วไงแต่แม่งมาลึกได้ตอนท้ายมาอันสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้อันที่1นะครับผมนะ เดี๋ยวดูก่อนอันนี้อันที่1นะแล้วก็นี่อันที่3นะครับผมซึ่งเหมือนจะเป็นไก่นะครับผมนะอันนี้มันจะเป็นภาพในภาคแรกเนาะ อ๋อ ก็คือว่าจะสื่อในภาคแรกเนี่ยก็คือไอ้ไก่ตัวนั้นคือมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกนะครับนะก็คือเหมือนไอ้ไก่ตัวนั้นผมจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้อะคือแบบแม่งบทแม่งหายไปตั้งแต่ภาคสามแล้วมั้งขอโทษจริงๆนะครับผมนะแต่คือจะสื่อว่าไอ้นกที่เห็นเราในภาคหนึ่งก็คือมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วคือมันมายืน standby อย่างนี้เพื่ออะไรวะแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะสื่ออะไรกันแน่ว่าช่างมันเถอะซึ่งนี่ก็เลยเป็นทั้งหมดของเกมนี้จริงๆแล้วนะครับผมนะไม่หลอกแล้วคราวนี้ผมคิดว่าผมไม่น่าจะลืมแล้วนะนอกจากกระดาษที่ผมอาจจะเก็บไม่ครบนั่นเองแหละนะก็ขอบคุณทุกท่านกันเลยนะครับผมนะที่รับชมเกมนี้จบนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเกมนี้ในภาคหน้านะก็คือภาคเกมนั่นเองนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ